บรรยากาศลูกๆหลานๆชาวอำเภอแม่สอดค่ะ เดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ชาวไทยพุทธอำเภอแม่สอดร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี 2559 โดยแต่ละครอบครัวจะพาลูกๆหลานๆไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ บรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้งยินดี ประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นประเพณีของไทย อันสืบเนื่องมาจากประเพณีวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่แสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่หรือผู้ที่เคารพนับถือและผู้ที่มีพระคุณ เพื่อแสดงความกตัญญูพร้อมกับการขอขมาและขอรับพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง เนื่องในวันสำคัญเช่น วันขึ้นปีใหม่หรือวันสงกรานต์ของไทยในเดือนเมษายน การดำหัวก็คือการรดน้ำนั่นเอง แต่เป็นคำเมืองทางเหนือ การดำหัวเรียกกันเฉพาะการรดน้ำผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เช่น พ่อเมืองเป็นต้น เป็นการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป หรือขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่ สิ่งที่ต้องนำไปรดน้ำดำหัวก็คือ น้ำใส่ขันเงินใบใหญ่ ในน้ำจะมีฝักส้มปล่อย โปรยเกสรดอกไม้ และเจือน้ำหอมน้ำปรุงเล็กน้อย พร้อมด้วยพานข้าวตอกดอกไม้เป็นเครื่องสักการะอีกพานหนึ่ง การรดน้ำดำหัวมักจะไปกันเป็นหมู่ โดยถือเครื่องที่จะดำหัวไปด้วย เมื่อขบวนรดน้ำดำหัวไปถึงหน้าบ้าน ท่านผู้เป็นเจ้าของบ้านก็จะเชื้อเชิญให้เข้าไปในบ้าน พอถึงเวลารดน้ำท่านผู้ใหญ่ก็จะสรรหาคำพูดที่ดีที่เป็นมงคล และอวยพรให้กับผู้ที่มารดน้ำดำหัว ปัจจุบันพิธีรดน้ำดำหัวในจังหวัดต่างๆทางเหนือ มักจะมีการจัดเป็นพิธีใหญ่โต เช่นพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้น